ขออนุญาต ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟ ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ดันไป
ไป ไป
เออ
ไปง่ายเลย
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
การเดินทางถือว่าดีมาก เป็นบั้งไฟทางสูงนะครับ บั้งที่สอง ล่าง อย่าโน้มแฮงหลายละทิศ ดิ้นแล้วนะครับ ดิ้นหาหม่องนอน เบียดในตัวเลข 53 นะครับ
ไปสิไปนั่งอยู่นั่น
การวางหางเริ่ม